I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ต้องได้เล่นแชมเปี้ยนลีกเงื่อนไขเดียวเสือเหลืองเดินดิวซานโชมีรายงานว่าเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเดินหน้าคว้าตัวจาดอนซานโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมอย่างถาวรในกรณีเดียวเท่านั้นก็คือพวกเขาได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าโดยซานโชถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปล่อยออกไปยืมตัวกับดอร์ทมุนด์ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังจากมีปัญหากับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมจนถูกตัดชื่อออกจากทีมเมื่อเดือนสิงหาคมปีก่อนด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของเขาในการกลับไปเล่นให้กับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ให้กับอดีตต้นสังกัดทำให้ในเวลานี้นะครับมีข่าวเชื่อมโยงว่าเสือเหลืองต้องการคว้าตัวจาดอนซานโชเข้าไปร่วมทีมอย่างถาวรในฤดูกาลหน้าแต่จากการรายงานล่าสุดนั้นอาจทำให้อนาคตของตัวลุกเล่นด้วยรอยยิ้มกับดอร์ทมุนด์นั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่แน่นอนมากนักในเวลานี้ตามรายงานจากฟราบิซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวในการซื้อขายตลาดนักเตะคนดังได้ระบุว่าเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยังไม่ได้รับประกันการคว้าตัวเจดอนซานโชมาร่วมทีมอย่างถาวรในเวลานี้จนกว่าพวกเขาจะคว้าโควต้าไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหตุผลเนื่องจากงบประมาณที่พวกเขาสามารถใช้ในการคว้าตัวแข้งทีมชาติอังกฤษรายนี้ได้นั้นขึ้นอยู่กับการที่พวกเขาสามารถไปเล่นในเวทีสูงสุดของยุโรปได้หรือไม่ในฤดูกาลหน้าขณะที่การเจรจาการซื้อขายของทั้งสองได้ถูกชะลอออกไปโดยที่ดอร์ทมุนด์นั้นมุ่งโฟกัสกับการลงสนามในเกมแชมเปี้ยนลีกกับปารีสแซงต์แชร์แมงกลางสัปดาห์นี้ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับทีมซาอุเลียงหน้าเซ้งต่อสามแข้งแมนยูมีรายงานว่าสโมสรในซาอุดีอาระเบียสนใจคว้าผู้เล่นสามรายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ล่าสุดนะครับเบนจาขอบนักข่าวชื่อดังชาวอังกฤษได้รายงานว่าแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในซาอุดีอาระเบียที่ในเวลานี้จับตาสถานการณ์ภายในรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับหลังผลงานล้มเหลวในฤดูกาลนี้ซึ่งมีทีมอันอิติฮัสและอันนัสเซอร์ที่ให้ความสนใจในตัวของราฟาเอลวารานกองหลังจอมเก่าชาวฝรั่งเศสที่มีโอกาสถูกปล่อยตัวออกจากทีมสูงนะครับเนื่องจากสภาพร่างกายของนักเตะมีปัญหาบ่อยครั้งในช่วงหลังโดยอันนัสเซอร์ยังสนใจอารอนวานบิสซาก้าฟูลแบ็กชาวอังกฤษอีกรายขณะที่กาเซมิโร่กองกลางทีมชาติบราซิลก็ตกเป็นเป้าหมายของอันฮีลานทีมจ่าฝูงที่กำลังคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้เต็มทีแล้วขณะที่มีรายงานว่าทัพปีศาจแดงเองก็พร้อมที่จะปล่อยผู้เล่นทั้งสามรายดังกล่าวรวมไปถึงอีกหลายคนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพื่อทำการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ ดูแล้วก็น่าจะโละจริงๆนะครับสำหรับการมาของเซอร์จิมแรดคลิฟเชื่อว่าในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ทีมปีศาจแดงจะมีทั้งขาเข้าและขาออกมากมายเลยทีเดียว ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูพร้อมขายแรชฟอร์ดให้ปารีสหากได้ราคาดี มีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมพิจารณาขายมาคัสแรชฟอร์ดหากได้ราคาที่เหมาะสมแม้แผนงานหลักต้องการเก็บนักเตะไว้กับทีมต่อไป โดยกองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้มีผลงานตกลูดในฤดูกาลนี้ทำได้เพียง แปด ประตูกับ ห้า แอสซิสต์เท่านั้นจากการลงสนามทั้งหมด สี่สิบ นัดนะครับส่งผลให้ช่วงที่ผ่านมาถูกสื่อและแฟนบอลวิจารณ์อย่างหนักโดยมาคัสแรชฟอร์ดก็ได้ออกมาตอบโต้ผ่านทวิตเตอร์ว่าเจ้าตัวจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว และล่าสุดนะครับเดอะเทเลกราฟเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนเก็บตัวมาคัสแรชฟอร์ดไว้ใช้งานต่อไป โดยมีความปรารถนาช่วยให้นักเตะชาวอังกฤษกลับมาสร้างผลงานที่ดีอีกครั้งในฤดูกาลหน้ากระนั้นสื่ออังกฤษได้เสริมอีกว่าแต่ทางทัพปีศาจแดงก็พร้อมรับข้อเสนอและขายมาคัสแรชฟอร์ดเช่นเดียวกัน หากมีทีมที่ยื่นราคาสุดงามให้พิจารณาในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ แม้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมีความเชื่อมั่นในตัวของมาคัสแรชฟอร์ดกระนั้นสื่อเมืองผู้ดีได้เผยว่าสโมสรได้เล็งเห็นถึงผลงานอันโดดเด่นของคอบบี้ไมนูอเลฮันโดกานาโชรวมไปถึงลาสมุทฮอยลุนส่งผลให้ทีมปีศาจแดงไม่ปิดโอกาสนะครับหากมีทีมที่พร้อมจ่ายซื้อมาคัสแรชฟอร์ดในราคาที่ปฏิเสธไม่ได้คือตัวเลขประมาณ แปดสิบหก ล้านปอนด์และอีกปัจจัยก็คือการลดเพดานค่าแรงของสโมสรลงมาที่ปัจจุบันแรชฟอร์ดรับค่าแรงอยู่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ อีกหนึ่งประการสำคัญนะครับคือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหาเงินทุนก้อนโตเพื่อใช้ในการซื้อขายตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ และหากมีเงินก้อนโตแลกกับมาคัสแรชฟอร์ดทางทีมปีศาจแดงเองก็พร้อมเปิดการเจรจาทันที ซึ่งมีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมยื่นข้อเสนอให้อยู่นะครับโดยตอนนี้แรชฟอร์ดเหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบแปด พร้อมรับค่าแรงมหาศาลเป็นอันดับต้นๆของสโมสรในเวลานี้ ซึ่งทางด้านดิแอธเลติกสื่อชื่อดังอีกเจ้าได้รายงานว่าตัวของมาคัสแรชฟอร์ดเองแจ้งกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเจ้าตัวต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เชื่อว่าแฟนผีส่วนมากน่าจะอยากให้ขายมาคัสแรชฟอร์ดอย่างแน่นอนนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ครั้งที่สามนี้ไม่ควร ท็อฟฟี่พร้อมปล่อยแบนเวทมิถุนายนนี้ เลี่ยงละเมิดกฎการเงินแมนยูพร้อมเซ้งต่อ มีรายงานล่าสุดว่าเอเวอร์ตันอาจจำเป็นต้องปล่อยตัวจาราดแบนเวทปากันหลังตัวเก่งของพวกเขาออกจากทีมก่อนสิ้นสุดเดือนมิถุนายนนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการละเมิดกฎความยั่งยืนทางด้านการเงินครั้งที่สามของสโมส นด์โดยมีรายงานว่าเอเวอร์ตันอาจจำเป็นต้องขายจาราดแบนเวทเพื่อให้สอดคล้องกับกฎผลกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกตามรายงานล่าสุดนะครับจากเดลี่เมลได้ระบุว่าแม้ว่ากุนซือชอนไดนั้นต้องการที่จะรั้งตัวจาราดแบนเวทไว้กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าแต่พวกเขามีความจำเป็นอาจจะต้องเสียตัวเดอะแบกรายนี้ออกไปท่ามกลางสถานะทางการเงินที่ย่ำแย่ของสโมสรภายใต้กฎกำไรและความยั่งยืนโดยรายงานได้ระบุว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินได้กำหนดค่าตัวเบื้องต้นไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แต่มีแนวโน้มว่าราคาดังกล่าวจะสามารถลดลงได้ขึ้นอยู่กับการเจรจากับทั้งสองฝ่ายซึ่งทีมปีศาจแดงต้องการซื้อไม่เกิน หกสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นโดยทีมเอเวอร์ตันอาจจะถูกบังคับให้ขายสตาร์ตัวหลักของพวกเขาก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้เพื่อให้บัญชีทางการเงินอยู่ต่ำกว่าเกณฑ์ขาดทุนโดยเอเวอร์ตันได้ละเมิดข้อห้ามดังกล่าวไปแล้วถึงสองครั้งนะครับก่อนหน้านี้ถ้าจบได้ในราคา หกสิบ ล้านปอนด์ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับดีลของจาราดแบนเวทไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูไม่ใช้ขอนะอาแจกวางตัวเอริกเทนฮากเป้าหมายเบอร์หนึ่งผู้จัดการทีมคนใหม่มีข่าวโหมออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่าอาแจกอัมสเตอร์ดัมสนใจอย่างจริงจังนะครับที่จะแต่งตั้งเอริกเทนฮากกลับไปคุมทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่กุนซือชาวดัตช์กำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่าสุดนะครับเดอะการ์เดียนสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ระบุว่าในเวลานี้อาแจกอัมสเตอร์ดัมวางให้เทนฮากเป็นเป้าหมายเบอร์ระดับท็อปเพื่อเข้ามาแทนที่ยอนฟานชิปซึ่งจะหมดสัญญาคุมทีมชั่วคราวอย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวได้ยืนยันว่าในเวลานี้เทนฮากและทีมงานของเขายังไม่อยากย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งหมายความว่าทีมดังจากเอเรดิวิชีลีกต้องลุ้นว่าเขาจะถูกไล่ออกหรือไม่ซึ่งทางด้านอีนีออสเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการตัดสินอนาคตของเอริกเทนฮากเมื่อจบฤดูกาลนี้ท่ามกลางผลงานอันน่าผิดหวังนะครับแต่เทนฮากยังสามารถคว้าถ้วยแชมป์โดยต้องเผชิญหน้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองในศึก เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้หลังจากในฤดูกาลแรกเทนฮากเคยคว้าแชมป์คาราบาวคัพเมื่อซีซั่นก่อนหลังจากในฤดูกาลแรกเทนฮากเคยคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองได้ซึ่งในเวลานี้อาแจกอัมสเตอร์ดัมก็เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับและพร้อมที่จะคว้าตัวเอริกเทนฮากและทีมงานของเขามาทำงานที่อาแจกอัมสเตอร์ดัมอีกรอบอย่างแน่นอนและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ สามสิบ เมษายนขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิป นี้แอดมิน
I love shorty right in her brown eyes.
ขอกราบ สวัสดีครับ
She about to take a trip to cloud nine. I'm the man, baby. I get the crowd hype. I turn the cadence of a hook into a sound bite. Here we go, it's about to go down.